นี่แหละน้ำตกที่พี่นกพามาดูแหม่ม
พี่ถ่ายพี่หน่อย เดี๋ยวจะให้พามา ถ่ายป้ากำลังไม่สวยตอนนี้
ตอนไหนก็ไม่สวยทั้งนั้นละป้า บรรยากาศโดยรอบ
แสดงว่าเขาเลี้ยงวัวไม่ได้ทอด
บัวมีนะ มีวัวด้วยเหรอ มีวัวด้วยเหรอ
เขาเอาวัวมาลง
ลงอะไรอ่ะ บัว ดอกบัว มันร้อนเกินไป มันน่าจะตาย
แต่พี่มาไม่ใช่เวลานี้พี่มานูน5 โมงครึ่ง 6 โมง พระอาทิตย์จะตกแล้ว ย่าถ่ายรูปกับป้าเลย
ถ่ายวิดีโอดู
ถ่ายวิดีโอ
วิดีโอ
หนูก็ตกแล้วเดี๋ยวก่อนหนูขอทำหน่อยแล้วตกแล้ว
เราต้องกั้นหายใจนะจริงๆแล้วอ่ะ ก็เดินข้ามสะพาน แล้วเราจะรู้สึกเลย รู้สึกว่ากูจะหายใจไม่ออก
รู้สึกว่า กำลังจะตาย
พี่ก็ฟังไอเด็กวัยรุ่นมันอ่ะ เราก็ยืนก็กำลังจะกลับเฮ้ยเนี่ยมันต้องกั้นหายใจนะเว้ยเขามีตำนานนะสะพานเนี้ยต้องกั้นหายใจแล้วเดินมาให้พ้นสะพานพี่ก็ฟัง
<laughs>
อะไรวะมันเพิ่งสร้างมันจะมีตำนานที่อะไร เสร็จแล้วบอกว่าแล้วมึงจะรู้ว่าถ้ามึงมาสุดสะพานเมื่อไหร่มึงจะหายใจไม่ออก เป็นโคตรเลวเลย พี่แพรไปไหนเนี่ย
นู่น นู่นสองพี่น้องไปนู่นแล้ว
แต่อากาศตอนนี้นี่หน้าหนาวอากาศดีอยู่
เออ ตอนนี้ร้อนมาก ไปเดินดูแม่น้ำตรงนู้นดีกว่า อ่างเก็บน้ำเหรออะไรอ่ะพี่นก
นะ
ตรงนู้นอะไรอ่ะ อ่างเก็บน้ำเหรอ ไปละ ดูน้ำตกแค่นี้แหละ <laughs> น้ำตก
พี่พาลูก วนรอบเลย
มันกว้างไหมอ่ะ
มาถึงนั้นน่ะ
อ่านอะไรลูก
ขยะ
ใช่
แค่เลยแค่แม่งอ่านหมดทุกป้ายแล้ว คนบ้านนอกอ่ะถ้าเขาไม่เห็นนานๆคนนอกเมืองมาเห็นเขาก็จะโอ้
อีกหน่อย
เขียนริมบ้านสวย
<laughs> ถ้ามันมีต้นไม้เยอะกว่านี้มันจะดูร่มรื่นเนาะ
นี่เขาทยอยปลูก
เขาทำสวน
มึงจะอยู่ทำไมอ่ะ มึงจะอยู่ปลูกต้นไม้สักต้นไหมเนี่ย
ป้าหิวข้าวแล้ว ที่จริงอยากไปดูน้ำนู่นน่ะ
ตรงไหน ตอนมาน้ำตกให้กันที่เขาอยากบ้าน แล้วแต่จริงนะ น่าสงสาร
นู่นน่ะ
การจะไปน้ำตกพี่จะตามมา
นี่คืออะไร ไป
มันไม่เอา เห็นสัตว์เนี่ย
ไปขึ้นรถเร็วๆ
สัตว์เนี่ยจัดการลูกกูอีกแล้ว มาเร็วโน้ตไปแล้วนะ สั้น